แผ่นป้ายทะเบียนกราฟิกภาพวิวทิวทัศน์แก่งหินเพิงที่สวยงามไม่เหมือนใครอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรีที่คุณเองก็สามารถครอบคลองได้สำนักงานขนส่งจังหวัดปราจีนบุรีเปิดให้ประมูลแล้วตั้งแต่บัดนี้ทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกอไก่นอหนูสื่อความหมายก้าวหน้าร่ำรวยอํำหน่วยโชคลาภเขเป็นนโยบายข,ของทางกรมการขนส่งทางบกนะครับที่จัดให้มีการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยนะครับเพื่อน,นำรายได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ย เข้าไปยังกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถทันถนนซึ่งเงินของกองทุนดังกล่าวเนี่ยนะครับก็นํามาใช้ในกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับใช้ในการสนับสนุนการดูแลอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการต่างๆเชิญนะครับพี่น้องะชายชนนะครับที่สนใจนะครับถือเป็นการร่วมกันทําบุญอย่างหนึ่ง สนใจลงทะเบียนและเข้าร่วมประมูลได้ที่ w w w ทะเบียนรถ .com เท่านั้นปิดประมูล6กุมภาพันธ์2565ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาเป็นต้นไปโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆพลาดครั้งนี้ต้องรอถึงปีหน้าสอบถามเพิ่มเติม,ตมที่หมายเลข0928519595หรือ1584รายได้ทั้งหมดนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ